จากกรณีดราม่าเวทีประกวด Miss Grand International 2024 หลังแทซูเยียนหรือว่าแต่ มิสแกรนด์เมียนมาโดนปลดจากรองชนะเลิศอันดับ 2 เนื่องจากประพฤติตัวไม่เหมาะสมนั้น ล่าสุดนะครับทางเพจ Miss Mexico News ได้ออกมาแชร์ข่าวนี้เช่นกันนะครับ ซึ่งทำให้มีชาวเม็กซิกันนะครับได้ออกมาแสดงความเห็นต่อเรื่องราวดังกล่าวนะครับเป็นจำนวนมากเลย อย่างเช่นท่านนี้นะครับ ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ด้วยทัศนคติที่เธอมีตั้งแต่ก่อนหน้านี้ เธอไม่สมควรติด top สถานที่นั้นควรถูกมอบให้กับเด็กผู้หญิงคนอื่นที่สมควรได้รับมัน ซึ่งท่านต่อมานะครับ ท่านนี้มาแสดงความเห็นว่า มันยอดเยี่ยมสำหรับการแถลงการนี้ เธอไม่ควรผ่านเข้ารอบด้วยทัศนคติเหล่านั้นของเธอ หลายคนก็เห็นว่า อีโก้ของเธอนั้นบนใบหน้าแสดงออกมาอย่างชัดเจน ซึ่งชาวเม็กซิกันท่านต่อมานะครับ ก็ได้มาแสดงความเห็นว่า ด้วยทัศนคติแบบนี้ในการประกวดนางงาม พวกเขาควรปล่อยให้เธอติดอันดับล่าง ซึ่งท่านต่อมานะครับ คนนี้นะครับมาแสดงความเห็นว่ามันดีแค่ไหนแล้วที่เธอติด top five แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ทัศนคติของเธอดีขึ้นเลย และทีมงานของเธอก็เชิญช่างแต่งหน้ามา ซึ่งมันผิดกฎ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ชาวเม็กซิกันท่านนี้มาคอมเมนต์ว่านี่เป็นเรื่องอื้อฉาวที่สุดในรายการนี้ หลังจากที่เธอลงจากเวที ND ของเธอ ก็ถอดมงกุฎของเธอออกไป แล้วก็ปาลงกับพื้น เป็นการแสดงพฤติกรรมที่ไม่น่าเคารพเป็นอย่างมาก ซึ่งชาวเม็กซิกันท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวว่า เธออาจจะมีพรสวรรค์ในอายุเพียงเท่านี้ แต่ความคิดของเธอจะทำให้เธอดูแย่ คอมเมนต์ต่อไปครับ มันเป็นเรื่องง่ายที่จะตัดสิน ซึ่งท่านต่อมานะครับ มาแสดงความคิดเห็นต่อไปว่า ใช่ เธอสวย แต่เธอขี้งอแง และการแต่งกายของเธอก็สวย และเธอก็สร้างไวรัลมากมาย คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ชาวเม็กซิกันท่านนี้มากล่าวว่า ผู้เข้าแข่งขันทุกคนสวย แต่หญิงสาวคนนี้ ฉันไม่ชอบพฤติกรรมของเธอ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า องค์กรในเมียนมาจะลงโทษเธอ และชาวเม็กซิกันท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวว่า ท่องไว้เลยว่า เธอเป็นผู้หญิงที่อายุน้อยมาก เธอควบคุมอารมณ์ได้ยาก ไม่มีประสบการณ์ เมื่อเทียบกับสาวคนอื่น ฉันไม่ได้แก้ตัวให้เธอนะ แต่เธอทำผิดเหมือนกันที่ทำไปแบบนั้น ซึ่งชาวเม็กซิกันท่านต่อมานะครับ คนนี้มากล่าวว่า เธอเป็นคนโปรดของฉันในความงาม แต่ฉันเข้าใจว่าบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เธออารมณ์เสีย และไม่พอใจในคำตัดสิน แต่การกระทำของเธอก็ไม่น่าให้อภัยเหมือนกัน และท่านนี้นะครับมากล่าวว่าสิ่งที่เธอทำในรอบชิงนั้น มันช่างน่าตกใจ และชาวเม็กซิกันท่านนี้มากล่าวว่าโอ้พระเจ้า แล้วพวกเขาจะเอาใครบางคนล่ะไปติด top five ซึ่งท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่า เธอดูถูกรายการเย่อหยิ่งไม่มีคุณค่าไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่มีความใส่ใจและแสดงบางสิ่งบางอย่างที่ค้านสายตาเธอแสดงท่าทีที่ไม่เป็นมิตรการแสดงออกที่น่าเกลียดเธอควรไปพบจิตแพทย์ และท่านนี้นะครับมากล่าวว่า ฉันหวังว่าพวกเขาจะแบนเธอจากรายการต่างๆเธอควรคิดอะไรให้มากๆ และชาวเม็กซิกันท่านนี้นะครับก็มากล่าวเสริมว่าความเห็นอกเห็นใจมากขึ้นและความเกลียดชังน้อยลงสำหรับสาวคนนี้ แม้ว่าเป็นเรื่องจริงที่วุฒิภาวะของเธอนั้นมันแย่แค่ไหน แต่ควรมีขอบเขตในการตัดสินเธอ ซึ่งท่านต่อมานะครับคนนี้นะครับแสดงความเห็นว่าในรอบสุดท้ายเธอแต่งหน้าเยอะเกินไป จนมันไม่สวย ในขณะที่ท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่าสถานที่นั้นควรเป็นเม็กซิโกหรือว่ากัวเตมาลา มันไม่ใช่เธอคนนี้ และท่านต่อมานะครับคนนี้มากล่าวว่าเธอเป็นตัวเรียกเรตติ้งให้กับรายการมิสแกรนด์ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าเธอไม่ควรผ่านเข้ารอบ10คนสุดท้ายด้วยซ้ำ แต่พวกเขา ต้องการกระแสหรือเปล่า มิสแกรนด์เมียนมาควรเข้ารับการศึกษาซึ่งท่านต่อมานะครับคนนี้มากล่าวว่าพวกเขาน่าจะมอบรางวัลให้เม็กซิกันเธอมีคุณสมบัติมากพอ และท่านนี้นะครับคอมเมนต์ว่า เป็นเพราะว่าเธอไม่รู้จักวิธีการแพ้เธอไม่สามารถจินตนาการได้ในเวลาที่เธอพ่ายแพ้ความภาคภูมิใจของเธอมากเกินไปความเย่อหยิ่งเธอมันแย่มากๆซึ่งท่านต่อมานะครับ ชาวเม็กซิกันท่านนี้ก็มากล่าวว่ายอดเยี่ยมมากมิสแกรนด์เมียนมาตอนนี้คุณดังแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับมันดีมากสำหรับการแถลงการนี้ซึ่งเธอนั้นไร้สาระและยังไม่โตไม่สามารถอดทนและรับสิ่งต่างๆในเชิงลบได้ ท่านต่อมาครับ เธอมันบ้า คอมเมนต์ต่อไปครับมันมีดราม่ามากมายในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า ใช่มันควรจะเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรก และคนนี้นะครับมากล่าวว่าน่าสงสารเธอคนนี้กลัวการแพ้ แล้วตอนนี้มันแย่แค่ไหนดูเธอทำสิ คอมเมนต์ต่อไปครับมันไม่ได้เป็นความผิดของเธอ 100% ND ของเธอก็เป็นพวกหัวรุนแรงเช่นกันสิ่งที่เธอเผชิญในตอนนี้เป็นผลมาจาก ND ด้วย ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า การเรียกร้องความสนใจของเธอแสดงออกมาได้ดีมากๆตอนนี้เธอดังไกลทั่วโลกไปแล้ว ในขณะที่ท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่าและเธอสมควรได้รับบทลงโทษเป็นเวลา 2-3 ปีกับสิ่งไร้สาระที่เธอทำไป คอมเมนต์ต่อไปครับ นี่มันเหมือนดูละครสัตว์เธอไม่สมควรติดท็อป 3 หรือแม้กระทั่ง 20 อันดับแรกด้วยซ้ำซึ่งท่านนี้นะครับมาแสดงความเห็นต่อไปอีกว่าสำหรับสิ่งนี้มันคงดีกว่าการประนีประนอม เพราะว่าเธอทำสิ่งที่แย่มากๆและท่านต่อมานะครับก็มากล่าวต่อไปอีกว่า เธอไม่ควรเป็นตัวแทนของชาวเมียนมา เธอไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ คอมเมนต์ต่อไปครับฉันชอบตอนจบนี้ มันมีความสุข และชาวเม็กซิกันท่านต่อมานะครับมาแสดงความเห็นต่อไปว่า ไงล่ะตอนนี้ แม้แต่อันดับ 3 ก็ยังไม่ได้ คอมเมนต์ต่อไปครับใช่มิสแกรนด์ทำได้ดีมากคนเราต้องรับผิดชอบพฤติกรรมของตัวเอง และท่านต่อมานะครับคนนี้มาคอมเมนต์ว่าตอนแรกฉันไม่คิดว่าเธอจะมีพฤติกรรมแบบนี้ และชาวเม็กซิกันท่านต่อมาคอมเมนต์ต่อไปว่าเด็กน้อยแพ้ให้เป็นเธอเหมือนเด็กเล็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีเธอยังไม่โตด้วยซ้ำในขณะที่ชาวเม็กซิกันท่านนี้ก็มากล่าวว่าสถานที่นี้นางงามคนอื่นควรมาแทนที่เธอ ครับนี่เป็นคอมเมนต์ของชาวเม็กซิกันนะครับจากเพจ Miss Mexico News นะครับซึ่งเพื่อนๆนะครับสามารถไปอ่านคอมเมนต์แบบเต็มๆได้นะครับในเพจนี้ท่านผู้ชมนะครับมีความรู้สึกอย่างไรบ้างสามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ